การตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในผลผลิตการเกษตร โดยชุดทดสอบแบบง่าย การตรวจวิเคราะห์สารตกค้างในผลผลิตการเกษตร โดยชุดทดสอบแบบง่าย เป็นการตรวจสอบสารตกค้างเบื้องต้น ของสารกำจัดศัตรูพืช กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตและคาร์บาเมต โดยใช้เทคนิคการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โคลีนเอสเทอเรส ซึ่งสารสองกลุ่มดังกล่าว มีพิษเฉียบพลันสูงต่อมนุษย์และสัตว์ มีผลต่อระบบประสาท ตัวอย่างผลผลิตที่สามารถตรวจด้วยชุดทดสอบนี้ได้แก่ ผัก ผลไม้ ข้าวและธัญพืช และพืชไร่ต่างๆ ชุดตรวจวิเคราะห์ประกอบด้วย ชุดอุปกรณ์ และชุดน้ำยา การเตรียมตัวอย่างผัก ผักประเภทใบ เช่น คะน้าหรือกวางตุ้ง สุ่มตัวอย่างขนาด 200 กรัม นำมาตัดแบ่งครึ่ง แล้วเลือกหนึ่งส่วน หั่นให้ละเอียด ผักที่เป็นหัวหรือผล สุ่มตัวอย่างขนาด 200 กรัม ให้ตัดแบ่ง 4 ส่วน สุ่มส่วนที่อยู่ตรงข้ามกัน 2 ส่วน หั่นให้ละเอียด ถั่วฝักยาว สุ่มตัวอย่างขนาด 200 กรัม หั่นเป็น 3 ท่อน แล้วผสมทุกส่วนเข้าด้วยกัน หั่นให้ละเอียด ขั้นตอนการทดสอบแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน 1. การสกัดตัวอย่าง ขั้นตอนที่ 1 หั่น บดตัวอย่างให้ละเอียด คลุกให้เข้ากัน 2. ชั่งตัวอย่างใส่ขวด ชนิดละ 5 กรัม 3. ใส่โซเวนต์ 1 ลงไป 5 มิลลิลิตร ปิดฝาเขย่า 1 นาที แล้วตั้งวางไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อให้โซเวนต์ 1 สกัดสารออกมา 4. ดูดสารสกัดในขวดตัวอย่าง 1 มิลลิลิตร ลงในหลอดแก้ว และติดฉลากระบุชนิดตัวอย่าง 5. จากนั้นใส่โซเวนต์ 2 ลงในหลอด 1 มิลลิลิตร และแยกชั้นอย่างชัดเจน นำไประเหยด้วยปั๊มลมในถาดน้ำอุ่น 6. ต่อท่อยางจากปั๊มลม ระเหยสารสกัดในหลอด ต่อปั๊มเข้ากับสารระเหย และหลอดหยดแก้ว จุ่มปลายหลอดลงไปในหลอดแก้ว เปิดเครื่องปั๊ม เป่าลงไปจนกว่าสารสกัดจากตัวอย่างชั้นล่างจะระเหยไปจนหมด 7. จะได้เป็น Sample Extract ที่จะนำไปใช้ตรวจสอบในขั้นต่อไป 2. การตรวจสอบ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมหลอดแก้วทดลอง 2 หลอด ติดฉลากควบคุม และตัดสิน เติมสารโซเวนต์ 2 ลงไป หลอดละ 0.25 มิลลิลิตร 2. หลอดตัวอย่าง ติดฉลากระบุชื่อตัวอย่าง และใส่สาร Sample Extract ของตัวอย่างนั้นๆ ลงไป 0.25 มิลลิลิตร 3. ย้ายปฏิบัติการตรวจสอบลงไปในถาดน้ำอุ่น ควบคุมอุณหภูมิที่ 32-36 องศาเซลเซียส 4. เติมสาร GT1 ลงไปทุกหลอด หลอดละ 0.5 มิลลิลิตร วางไว้ 5-10 นาที 5. เตรียมสารผสมละลาย โดยผสม GT2 กับ GT 2.1 และผสม GT3 กับ GT 3.1 6. ใส่ GT2 ที่ผสมแล้วลงทุกหลอด หลอดละ 0.25 มิลลิลิตร ยกเว้นหลอดตัดสิน ให้เติม GT2 จำนวน 0.375 มิลลิลิตร 7. รอเวลา 8 30 หรือ 60 นาที ขึ้นอยู่กับชนิดของ GT1 ควบคุมอุณหภูมิในถาดน้ำอุ่นให้อยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียส 8. ใส่ GT3 ที่ผสมแล้วลงทุกหลอด จำนวน 1 มิลลิลิตร 9. ใส่ GT4 ลงทุกหลอด จำนวน 0.5 มิลลิลิตร เขย่าให้เข้ากัน 10. ใส่ GT5 ลงทุกหลอด จำนวน 0.5 มิลลิลิตร เขย่าให้เข้ากัน 3. การประเมินผล ตัวอย่างสีอ่อนกว่าหรือเท่ากับควบคุม แปลผลคือ ไม่พบสารตกค้าง ตัวอย่างสีเข้มกว่าควบคุม แต่ยังอ่อนกว่าตัดสิน แปลผลคือ พบสารตกค้างในระดับที่ปลอดภัย ตัวอย่างสีเท่ากับหรือสีเข้มกว่าตัดสิน แปลผลคือ พบสารตกค้างในระดับที่ไม่ปลอดภัย อย่างไรก็ตาม การตรวจวิเคราะห์หาสารตกค้างในผลผลิตทางการเกษตร ด้วยชุด GT Pesticide Test Kit เป็นเพียงการตรวจสอบเบื้องต้นเท่านั้น ไม่สามารถระบุชนิดและปริมาณของสารตกค้างได้ นอกจากนี้ยังมีชุดทดสอบแบบง่าย มีวิธีการ ขั้นตอน ตลอดจนข้อดี ข้อจำกัดที่แตกต่างกัน เช่น ชุดทดสอบ GPO TM Kit และชุดทดสอบ MJPK ทั้งนี้ผู้ใช้สามารถเลือกใช้ชุดทดสอบแบบใดก็ได้ตามความเหมาะสม